โอเคทุกคนเดี๋ยวจะขึ้นไปนะขึ้นไปถึงกันเลยทมงานทีมงานซุ่มไผ่เดี๋ยวจะขึ้นไปถึงกราบทักทายสวัสดีมูลสุขทุกคนสวัสดีนะวันนี้จะพาทุกคนไปเอาเฟิองทุกคนไปกับทีมงานสามคนนะนัดกันเลยได้แต่ว่าจะหานเอาหรือว่าหานเอากับเบิ่อนก็ตามเป็นสำคันทุกคนไปลุยทีมงานจานลอยเพื่อนทุกคน กำลังเกลือปีดเกลือไก่ได้เลยชื่นนะเกจาร์แล้วชื่นได้เลยชื่นทนุนหนาวยังโุยโอ้ขอไก่ขอเป็ดมาทุกคนไก่เนรร้ายจะประทันไก่ประทันมาไก่ลายโตโยประทันมาเอากลองเนี่ยไก่ตีเก่งนะ พี่ได้กลายไปกินเขาเจาะเขาในอันนั oh. ้นไปวันนี้ทุกคนดูเลย<อ>วันนี้ชอบ <laughs> <อป S 2> เลย้อม <laughs> เลยนะั้งวันไปเลยทุกคนเวียนยางทุกคนนี่มันเกือบรถเบิร์งนี้ vung má bằng cái rồi đấy, Vớt nó chọn ba à, à, ở thôi, đấy, áo, bắt mà, lươn chè, áo phồng, đấy, lấy lùng phù น้ำมันกระสาวน้ำมันกะสาวพัน <c oughs> น้ำมันเบิดยุงมาเอาเบิดคัดเหรอบอสานมาซุมทบอีผู้หนึ่งไอเตียมพ่อเหรอวะไอ้ z o o เกียวๆไอ้ชุดนี้เอาผึ้ใส่เี่นีไน่ไก่ไ

ทนทีบอ่ใช่จ้เลยโโโรทุกคนทางทีมงานไปเอาเนี่ทุกคนไปเอาฝึงนะแม่ไปเอาเพื่องเป็นฝึง เวาวพีทเลยได้เอาเพืองเดี๋ยวสีซุ่มซุ้มขึ้นเลยทุกคนนะผมมีอุปกรณ์นะทุกคนมีอุปกรณ์จะเอาแบบนบนหนอกบนหน้าเอาเลยทุกคนอุปกรณ์เครื่องมือเราผมมีนะมีแต่นี่แหละวาวเท้าสีชยัยกาดว่ดาวสได้นะายวะผ่าไปมันก็ตะเวนตะหนึ่งก็ไก่ชิโตกดินเลยทุกคนเอ้ประมาณห้าม้งหกมงกันแหละ ที่ค่ำๆอากาศบรรยากาศเย็นๆทุกคนอยู่อย,อ,ยอ,ยอ,ยอยู่นี่แหละอยู่หายู่หน้าเลยแหละเนาะแคมป่าแหละป้าอยู่นี่ลุยจะเบิ่งานนั้นทางทีมงานเอาเน้นเฟื่องนะทุกคนเพื่องซืมนใส่ยังเลยฮะยังเลยฮะ โอ้เอาไปส่งเอาไปส่งใส่เครื uh ่องไปใส่กระสอบตรนี้าก็ลุกไหาเลยอ๋อยังโอ้าเคยเอาู่ตี้ขาบมาชาบาผูกคืนบันคันยังจะมาเป็นคุมวอนนอนเล็กน้อยด้วย เอาเพื่องลายเลยตัวนี้เอาเฮ็ดไปไยไปพร้อมเลยว่าใช่ป่ะวันันพากันทาเยื่องเขียงเงาเลยคุณมาไปได้เอาโ้คุณไปขึ้นนั่นแหละคนมั้านเลยนุณป้านเลยบอกโอ้ไยโอ้ยไปไปเลยเอาลุ้นๆอันนี้ก็สอบหนึ่งของซองซอบอันนี้ไง Tam quá dạy tạm bung vĩnh vọng của họ tụng vào hồ sĩ ông về dạy tất cả các bạn luôn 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 luôn

ไปเลยหน่อยพาทุกไปอ้ยจำเรื่องบุญเฮนมัน่เหนอมากไปไหนเถอะอยน่าก็ขอขอห้เหนป่อมีเพื่อนเล่ไปมวแป้วมีแป๊วมตัวไหนไงบัวหางกุเต

เขียแวเขา่ะไตะดยเาเ้วเานเยี่ยมเลยนะกระตะเวนกระคำเลยนะตกเลยตกดินเลยนี่เวกันเา แต่พูดใหม่อะไรบ้ผู้เอ้ย

不知道呀，哎，不知 ลได้เลยนี่ดอางพันโอ้ยได้เลยได้ละเดินจะถือผ้นานโอเคทุกคนเดี๋ยวจะขึ้นไปนะขึ้นไปถึงกันเลยทมงานทีมงานซุ o มไผ่เดี๋ยวจนะขึ้นไปถึง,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 อถงโอ้โหได้

อ๋ออะไรกันอันนั้นเด้พวกปวก่ใช่ใช่ไ I'm going to

เก้าโอ้โหต่อได้เลยะเดี่ยวคนใหม่เลยจุดกันกำไรกำไร Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn

ถ้ารับ <Bien> ถ <ven ido> ึงูกใชหันข like, ึ้นหัวหอนละต้องร่นไปที่เป็นคนนึงจะพอนี่เสือเออเสื่อทุเน้อเลยเ้าหนุ่มจ้ะนี่เสื่อข้าก็จะช่วยผมจะเอาก็แล้วตัดในสายมาเยอะมือกอถึง

เออมีบันไดใสแน่ะเห็นป่ะโอ้แบอันตรา้วยอ่ะเอ้าอ๋อ

มือมือจริงๆเอาทุกคนเอาที่เสาเออสำหรับคลิปนี้ก็เฉพาะชั่นี้ก่อนทุกคนชิมหม้อในคลิปก็ได้เอากระตัวนำนะมาเจ๋งมาสัตดเอลิปหน้าว่ากันไม้เื่อชิมเอาเอาไม้ติดตามคลิปต่อไปทุกคน